ณเมืองซากุระ เมืองที่กำลังเผชิญกับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ฝนตก หรือรถติด
โอ้ยแย่จริงๆเลยช่วงนี้ลูกค้าไม่มาเลยฝนตกอะไรขนาดนี้เดี๋ยวน้ำท่วมแน่ๆเลยรถก็ติดอีกแย่จริงโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมพยากรณ์อากาศมันถึงได้แปรปรวนแบบนี้นะ โอ้โห ยิ่งในเมืองนี่นะ แย่มากๆเลย ฝนตกจนน้ำท่วมไปหมดแล้ว ไม่มีรูระบายน้ำเลยหรือไงนะ ท่อระบายน้ำ ไม่มีเลยแย่จริง ถ้าน้ำท่วมมาถึงบ้านแล้วก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยอ่ะ ช่วงนี้ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยน่าอยู่เลยแฮะ เฮ้ย แย่จริงๆเลยนะ ทำยังไงดีนะ รู้สึกเหมือนว่า จะมีปัญหาเยอะมากเลยการอาศัยอยู่ในเมืองของเรา ว่าแล้ว นี่มันก็ได้เวลาอาหารแล้วล่ะนะ มีอะไรให้กินบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูหน่อยไหนดูหน่อย ฮะ แย่แล้ว ของที่ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นเสบียงของฉันกำลังจะหมดแล้วล่ะ สงสัยจะต้องไปซื้อแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย คงต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ตรงปากซอยบ้านเราแล้วล่ะนะ ร้านสะดวกซื้อนั่นน่ะ รีบไปเลยดีกว่า ตื่นตื่นตื่น วันนี้จะกินเมนูอะไรดีนะ ปั่นจักรยานไปละกัน อ่ะจักรยาน โอเคพร้อมปั่นละ ไปเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมรถติดขนาดนี้อ่ะ โห สุดยอด ยาวมาถึงหน้าปากซอยบ้านเราเลยเหรอเนี่ย สุดยอดมหาติดเลย โอ้โห เอ้า พี่ชาย นี่ พี่ชายจ๊ะ
โอ้ยอะไรอ่ะฉันกำลังรีบนะ
เอ้า จะถามซะหน่อยว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่า หวังว่าคงจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นนะ เรารีบไปต่อดีกว่า ปั่นไปเลย ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้ แต่พอเป็นอย่างนี้แล้วเราเลยขับยาวเลยเพราะว่ารถติดเวอร์ โอ้ พอดีเลย ไปแล้วไปแล้ว ขอข้ามหน่อยนะจ๊ะ ฮะ มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตจนได้ ไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้ออะไรต่อดีเนี่ย ซื้ออะไรดีอะ ทางเราแนะนำสินค้านะคะ โอ้ มีสินค้าแนะนำด้วยเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น ซื้อ3แถม1นะคะ แต่ว่าซื้อเกิน3ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจำกัดครัวเรือนละ3ชิ้นค่ะ 3ชิ้นเหรอคะ ใช่ละค่ะ เป็นนโยบายนะคะนโยบายใหม่ เพราะว่าสินค้าไม่ค่อยมีนะคะขาดแคลนเนื่องจากช่วงนี้มีหลายจุดในเมืองที่น้ำท่วมอยู่นะคะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคไม่เป็นไรเราคงซื้อไม่ถึง3อันหรอก แบบสินค้าหนึ่งก็คงซื้ออย่างละชิ้นน่ะเนาะ นี่เอาเป็นว่าวันนี้ตอนเย็นนี้ซื้อข้าวนี่ไปกินก่อนละกัน เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรยังก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรด้วยนะเอาอันนี้ก่อนละกันเนาะ ขนมปังอันนี้ก็ดีแซนด์วิชอันนี้ อุ๊ยมีอุด้งด้วยแฮะ เลิศเลิศน่ากินจริงๆเลย อุ๊ยแต่เดี๋ยวนะทำไมราคาแพงขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยเมื่อก่อนมันอันไม่เท่าไหร่เองนะไม่กี่บาทเดี๋ยวนี้ของแพงจังเลยอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โหแพงมากเลยอะแค่ชิ้นเดียวตังที่มีเนี่ยก็หมดแล้วโอ้โหงี้เราซื้อได้แค่ข้าวเย็นนี้อันเดียวละสิทำไงดีเนี่ย ของอย่างอื่นก็ยังไม่ได้ซื้อเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าหรือว่าครีมอาบน้ำหรือว่ายาสีฟันก็ไม่มีแล้วอ่ะแย่เลยทำยังไงดี โหไม่น่าเชื่อเลยว่าของในเมืองเราจะแพงขึ้นขนาดนี้เฮ้ยสุดท้ายฉันก็ออกมาพร้อมข้าวกล่องแค่อันเดียวอย่างนี้ก็อยู่ได้แค่วันเดียวนะสิ แย่จริงๆเลยอะ มีแค่ข้าวกล่องอันเดียวฉันจะไปใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงตังค์ฉันก็ไม่มีแล้วด้วยแถมช่วงนี้ปิดเทอมอีกคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไม่ได้ส่งตังค์มาให้เพราะว่าไม่ต้องออกไปไหน เฮ้ยแต่จริงๆเนี่ยแหละปิดเทอมน่ะฉันใช้ตังค์เยอะสุดๆไปเลยนะแย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้ต้องโทรไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาหน่อยแล้วแหละ เอาล่ะกลับบ้านดีกว่ายืนอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาไปปั่นจักรยานกลับบ้านเหมือนเดิม เป็นอย่างนี้แล้วก็แม้แต่ตังเติมน้ำมันรถก็ไม่มีโอ้โหไฟยังติดอยู่อีกเหรอรถ เจ๊สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า แย่จริงๆเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกอย่างจะมีปัญหาไปหมดเลยเป็นช่วงปิดเทอมที่แสนสุขของฉันแท้ๆฉันควรจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายสิรีบเข้าบ้านไปแล้วโทรหาคุณพ่อคุณแม่เลยดีกว่าฮัลโหลฮัลโหล คุณพ่อเหรอคะ หวัดดีจ้าลูกมีอะไรอย่างนั้นเหรอ พ่อกำลังทำงานเลย แหมคุณพ่อฟังหนูก่อนนะคะ คุณพ่อเนี่ยช่วยเพิ่มเงินให้หน่อยได้ไหมคะในช่วงปิดเทอมเนี้ยเพราะว่าหนูใช้เงินไม่พอจริงๆเลยค่ะคุณพ่อ โอ้ย ปิดเทอมแล้วจะใช้ทำไมเยอะแยะล่ะลูกไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่นี่อยู่บ้านนะปิดเทอมก็อยู่บ้านเนาะทำการบ้านปิดเทอมให้เรียบร้อยนะแล้วก็เตรียมตัวเรียนเทอมต่อไป อุ้ยไม่ได้ค่ะคุณพ่อไม่ได้จริงๆนะ ของก็แพงค่ะคุณพ่อช่วงนี้น่ะแถวแถวในเมืองเนี่ยมีหลายที่เลยค่ะที่น้ำท่วมเพราะว่าท่อระบายน้ำอ่ะระบายน้ำไม่ทันเลยค่ะแถมฝนก็ตกแรงมีพายุ แย่มากๆเลย อย่างเงี้ยหนูใช้ชีวิตอยู่ยากขึ้นเยอะเลยค่ะคุณพ่อขาเนี่ยวันนี้หนูไปซื้อของกินที่ ร้านสะดวกซื้อของก็แพงมากเลยค่ะแถมรถก็ติดอีก จะเดินทางก็ยากนะคะคุณพ่อ
เอออย่างนั้นเหรอ เอายังไงดีล่ะเดี๋ยวพ่อขอปรึกษาแม่หน่อยนะ
ได้เลยค่ะนี่ต้องช่วยหนูนะคะ ได้โปรดเถอะ
เดี๋ยวลองคุยกับแม่เขาดูนะ
ฮัลโหลจ้ะลูกเป็นอะไรมีอะไรอย่างนั้นเหรอ คืออย่างนี้นะคะคุณแม่หนูคุยกับคุณพ่อไปแล้วค่ะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ย ยากมากเลยค่ะ ทั้งที่ปิดเทอมแล้วหนูไม่ได้ออกไปไหนเลยหนูไม่มีตังค์เลยค่ะคุณแม่เพราะว่าของแพงขึ้นมากเลยไม่มีตังค์ซื้ออะไรมาใช้กินอย่างนี้เลยค่ะรถก็ติดน้ำก็ท่วมฝนก็ตกหนูรู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองยากมากจึงต้องขอเงินเพิ่มเลยล่ะค่ะคุณแม่ อย่างนั้นเหรอ คุณแม่ก็มีทางออกให้คุณลูกนะคะ ทางออกอะไรเหรอคะ คืออย่างนี้นะแม่เนี่ยมีบ้านที่บ้านนอกอยู่ แล้วก็เลยอยากจะให้หนูเนี่ยไปอยู่ที่นั่นดีไหมที่นั่นเนี่ยหนูไม่ต้องขอตังค์เพิ่มเลยนะมีสวนมีของข้าวของใช้ให้เรียบร้อยแถมหนูยังเอาของจากสวนเนี่ยมาวางขายได้แล้วหนูก็เอาเงินไปเลยดีไหมจ๊ะ ฮะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่คุณแม่กำลังจะให้หนูไปเป็นชาวสวนอย่างนั้นเหรอ ใช่หนูเข้าใจถูกแล้วจ้ะลูกเอาล่ะเดี๋ยวแม่จะส่ง location ของที่นั่นให้แล้วก็ลองขับรถไปใช้ชีวิตที่นั่นดูนะจ๊ะ เอาล่ะบ๊ายบายเจอกัน คุณแม่วางไปซะแล้วฉันนี่ทึ่งเลยสรุปแล้วคุณแม่จะให้ฉันไปใช้ชีวิตเป็นชาวสวนอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำยังไงดี